ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายนะคะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ส่งงานกับคุณยายนะลูกนะ
เริ่มมาซ่อมกันตรงไหนก่อน
เด็กน้อยช่วยยายดีจังเลย
จอยทำสัญญาซื้อขายบ้านทันทีกับนายหน้าโดยที่ไม่มีการต่อรองอะไรเลย
เด็กน้อยช่วยคุณยายดีจังเลย
และจอยก็เริ่มได้เลือกช่างที่จะมาซ่อมก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นเลยอะค่ะ แต่ด้วยความที่มันปล่อยร้างเมื่อนานนะคะพี่แจ๊ค กระเบื้องอะมันเริ่มซีดจางลง มีร่องรอยของตะไคร่น้ำแล้วก็คราบสนิมอะเกาะตามชายคาบ้าน หน้าบ้านค่ะมีบันไดสิ่งตอบแทนมันทำให้เขาว่าแทบไม่เห็นในตัวบ้าน แต่พอจอยอะค่ะเขาเดินขึ้นไปถึงในตัวบ้านเนี่ย เขากลับรู้สึกว่าพอเขาเปิดประตูอะค่ะพี่แจ๊คมันมีความเย็นปะทะเข้ามาที่ใบหน้าเขา
หนูพับถุงสวยๆให้ยายสิ พับถุงสวยๆให้คุณยาย
แต่เขาก็ เอ๊ะอีกอะค่ะเอ๊ะในมุมที่ดีอะติดทะเล
พับให้คุณยาย
ลมทะเลแบบปะทะหน้าเขามาเนอะแล้วเขาก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปเปิดประตูเปิดหน้าต่างอะไรให้หมด
อันนี้ก็ COD ค่ะ
เขาบอกว่าพื้นบ้านหลังเนี้ยค่ะทำมาจากไม้เนื้อแข็งเลยแหละ แล้วก็คือตอนนี้พื้นบ้านมันเริ่มผุพังอะค่ะคือเดินไปตรงไหนเนี่ย
พับถุงสวยๆให้คุณยายสิคะ
มันก็จะมีเสียงลั่นในการเดินผ่านตลอดเวลา
โอเคไหม
ส่วนห้อง
ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายนะคะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ส่งงานกับคุณยายนะลูกนะ
เริ่มมาซ่อมกันตรงไหนก่อน
เด็กน้อยช่วยยายดีจังเลย
จอยทำสัญญาซื้อขายบ้านทันทีกับนายหน้าโดยที่ไม่มีการต่อรองอะไรเลย
เด็กน้อยช่วยคุณยายดีจังเลย
และจอยก็เริ่มได้เลือก ช่างที่จะมาซ่อมก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นเลยอะค่ะ
ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายนะคะ ดาริน่าไปส่งงานกับคุณยายค่ะ ส่งงานกับคุณยายนะลูกนะ
แต่ด้วยความที่มันปล่อยร้างเมื่อนานนะคะพี่แจ๊ค กระเบื้องอ่ะมันเริ่มซีดจางลง มีร่องรอยของตะไคร่น้ำแล้วก็คราบสนิมอะเกาะตามชายคาบ้าน หน้าบ้านค่ะมีบันไดสิ่งตอบแทนมันทำให้เขาว่าแทบไม่เห็นในตัวบ้าน แต่พอจอยอะค่ะเขาเดินขึ้นไปถึงในตัวบ้านเนี่ย เขากลับรู้สึกว่าพอเขาเปิดประตูอะค่ะพี่แจ๊คมันมีความเย็นปะทะเข้ามาที่ใบหน้าเขา
หนูพับถุงสวยๆให้ยายสิ พับถุงสวยๆให้คุณยาย
แต่เขาก็ เอ๊ะอีกอะค่ะเอ๊ะในมุมที่ดีอะติดทะเล
พับให้คุณยาย
ลมทะเลแบบ ปะทะหน้าเขามาเนอะแล้วเขาก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปเปิดประตูเปิดหน้าต่างอะไรให้หมด
อันนี้ก็ COD ค่ะ
เขาบอกว่าพื้นบ้านหลังเนี้ยค่ะทำมาจากไม้ เนื้อแข็งเลยแหละ แล้วก็คือตอนนี้พื้นบ้านมันเริ่มผุพังอะค่ะคือเดินไปตรงไหนเนี่ย
พับถุงสวยๆให้คุณยายสิคะ
มันก็จะมีเสียงลั่นในการเดินผ่านตลอดเวลา
โอเคไหม
ส่วนห้องเริ่มมาซ่อมแซมตรงไหนก่อน
เด็กน้อยช่วยยายดีจังเลยเด็กน้อยช่วยคุณยายดีจังเลย
จอยทำสัญญาซื้อขายบ้านทันทีกับนายหน้าโดยที่ไม่มีการต่อรองอะไรเลย และจอยก็เริ่มได้เลือกช่างที่จะมาซ่อมก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นเลยอะค่ะ ปราก